ขอ ขยับไป เดี๋ยว นี่ โอ้โหใหญ่นะครับไซส์นี้ สุดยอดเลย ขอวางก่อนครับ นี่ ติด โอ้ยมีครับ ปลาอะไรเอ่ย ทุกคนมากู้ลอบกันนะครับไม่รู้ว่าจะหมานเหมือนครั้งที่ว่าผ่านมาหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงก็ตามไปลุ้นไปชมกับผมเลยปะ นู่นครับอยู่ด้านหน้านู่น มีหรือเปล่า มีอะไรไหมเอ่ย ดูกันครับ ขอแย้มก่อน ยกกันเลยแล้วกัน เอาหมีครับ โอ้โห ปลาช่อน2ตัวนะครับ นี่ <laughs> นึกว่ากินแห้วมีนะครับมา จับให้ดูเลย นะครับนี่เลย ใส่สวยอยู่มาใส่ถุงอ้วนก่อนครับ มาก่อนแป๊บนึง ปล่อย นี่ เลยครับ ไป เดี๋ยวเราดักทิ้งไว้เหมือนเดิมครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ ไปดูไปชมลูกต่อไปเลยไปครับ ครับมาดูรอบลูกที่สองกันเลยว่าจะมาหรือเปล่ามาครับ ไม่เอ่ย วาง ลึกหน่อย มันเหมือนจะฟาว โอ้โห ฟาวครับโอเค ไปลูกต่อไปเลยครับ มาครับมาดูรอบลูกข้างหน้ากันเลย หรือเปล่า เดี๋ยวเลย ว้าว มาดูรอบลูกหากัน ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่ามาครับตามมาลุ้นกันเลย อ้าว ลักษณะจะผิด ที่ว่าผมวางนะครับนี่ไม่รู้ปลาอะไร
มีผลไม้ด้วยนะ ดูกัน
โอ้โหนี่นะครับผมวางอยู่จุดนี้แต่ทำไมมันไปนู่นนะ ขอยกก่อน อ้าวมีดิ้นครับมีดิ้นโอ้ย ปลาอะไร อ้าวโอ้ย โอ้ยนี่โอ้ยใหญ่ครับปลาบู โอ้ยแจ๋วนะครับ รอบลูกนี้มาเดี๋ยวขอยกก่อน โอ้ย มาครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยบูใหญ่ โอ้ย ขอ ขยับไป นี่ โอ้โห ใหญ่นะครับไซส์นี้ สุดยอดเลย ขอวางก่อนครับ นี่ โอ้โห มาครับอีกหนึ่งตัวโอ้โหมายังไง งงเลยครับ นี่เลย สองตัวแล้วครับ รอบลูกพัก เด็ดอีกแล้ว นี่ ขออุ้มหน่อย นี่ โอ้โหใหญ่นะครับไซส์นี้ สองตัวนะครับ แจ๋วเลย ใส่ถุงอ้วนก่อน ไปครับเดี๋ยวไปดูรอบลูกต่อไปเลยนี่ หมาอีกแล้วรอบลูกหัก แจ๋วครับรอบ ลูกนี้กันละไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า มีไหมเอ่ยยกกันเลย โอเค ยกก่อน มีไหม โอ้โห ไม่มีนะครับมีปลาตะกับตัวเดียว โอเคไปดูลูกต่อไปเลยครับ จับเรือไว้เดี๋ยว
เอาพี่นาง
นี่
กลับไปบ้านมาไปจักฮัก
ข้างหน้ากันเลยนู่นอยู่ด้านหน้าเลยครับ ไปดูกันไปลุ้นกันครับว่า จะได้หรือเปล่า นานไม่เอ่ย ครับ ไม่เอ่ย เงียบโอ้
อื
โห มีนะครับมี
ม
นี่ปลาช่อนนะครับ กับปลากระสงสองตัว สงสัยจะพึ่งจะตายนะครับนี่ตัวนี้ เช็คก่อนได้อยู่ครับ โอเค นะครับ จะลวงกระสง โอ้ย นี่เลยครับ นี่ ใส่งามๆนะครับ แจ๋วเลย หนึ่งตัว นี่แหละครับ โอเค ไปก่อน ไปครับไปดูลูกต่อไปเลย อีก2ลูกสุดท้ายจะมาหรือเปล่าไปกันครับ ไป มาครับเดี๋ยวมาดูรอบลูกใต้น้ำกัน ก็ใส่อาหารทิ้งไว้ก็หลายวันอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ถึงแล้วครับนี่ ยกดูเลย มาลุ้นพร้อมๆกันเลย มีไหมเอ่ยติด โอ้ยโอ้ยมีครับ ปลาอะไรเอ่ย อ้าวโอ้ย ปลากด2ตัวนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ไปงามๆมาเลย มา โอ้โห ครับตัวแรก ใส่งามๆกันเลย ใส่จะกัดกัน ครับ นี่ มาครับ นี่ หมาอีกแล้วนะครับรอบลูกใต้น้ำ2ตัวนะครับ โอเคไปลูกต่อไปเลยครับลูกสุดท้าย ว่าจะหมาหรือเปล่าโอเคครับไป นะครับมาดูรอบลูกสุดท้ายกัน อยู่ด้านหน้าและข้างหินเลย ดูนะครับ โอ้มีนะครับ นี่เลย อ้าวมีนะครับนี่ ปลานิลกับปลาบูนะครับ แล้วก็ปลาตะกับอีก1ตัว จะได้เลย นี่ นะครับ ปลาบู หมานอยู่นะครับ นี่ ลูกนี้3ตัวนะครับลูกสุดท้ายเดี๋ยวผมก็วางไว้เหมือนเดิม นี่ครับการวางก็ จุ่มลงไป แค่นี้นะครับ ไม่ต้องยุ่งยากก็ง่ายๆครับเสร็จละ มาครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันทั้งหมดเลยรอบที่ว่ากู้มาวันนี้นะครับ นะครับเดี๋ยว ใส่ถุงอ้วนก่อน นี่นะครับ นี่นะครับทั้งหมดที่ได้ ปลาบู 3-4 ตัวนะครับ แล้วก็ปลากระสง2 ตัวแล้วก็ปลาช่อนนะครับปลาช่อนอีก3 ตัว เด็ดอยู่นะครับ คุ้มเลยวันนี้ โอเค ถ้าพี่ๆนานาชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยนี่ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ แจ๋วครับ จอดเลย โอเค โอ้นี่นะครับโอ้ย ไซส์ใหญ่